ธรรมนิยายอิงชีวประวัติของพระสารีบุตร ธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา ชุดกองทัพธรรม โดยสุชีพปุญญานุภาพ กองทัพธรรมตอนที่สิบสองตักของบิดา ขณะที่ธนิยะจอดพักขบวนเกวียนณบ้านนาทิกคามนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่คณะนักฟ้อนและมายาการ คือนักแสดงกลเดินทางมาจากกรุงไพศาลีพักแสดงอยู่ณตำบลบ้านแห่งนั้น เมื่อเสร็จแล้วจะบ่ายหน้าไปทางทิศเหนือสู่เมืองสาเกตและสาวัตถีโดยลำดับ นาทิกคามเป็นหมู่บ้านสองตำบลใหญ่ดังกล่าว จึงมีผู้คนคับคั่งพอที่คณะนักฟ้อนและนักแสดงกลจะมาตั้งแสดงเก็บค่าดูจากประชาชนทั้งหลายได้ ประมาณว่าในระยะหกเดือนหรือหนึ่งปีคณะนักฟ้อนเหล่านั้นจะเดินทางไปแสดงตามหัวเมืองใหญ่ๆได้เกือบทั่วถึง ความสามารถของบุคคลเหล่านี้ทั้งชายหญิงคือการฟ้อนรำร้องเพลงและการแสดงกายกรรมกระโดดขึ้นไปบนแป้นสูงหลายสิบศอกหมุนตัวฟ้อนรำขับร้องหรือแสดงกลอื่นๆประชาชนที่มาชุมนุมดูนั้นเนืองแน่นนับจำนวนร้อยจำนวนพัน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็ต้องใช้เตียงวางแล้วขึ้นไปยืนดูบนนั้น และที่อยู่หลังออกไปอีกก็ต้องนำเตียงขึ้นมาซ้อนกันสองชั้นยืนดูเป็นการสนุกสนาน ดังได้สดับมาชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออุคคะเสนะเป็นบุตรแห่งเศรษฐีกรุงราชคฤห์ มีความหลงไหลในรูปโฉมและศิลปะแห่งการฟ้อนการขับเพลงของบุตรีหัวหน้านักฟ้อน ถึงกับอ้อนวอนบิดาให้ไปสู่ขอให้ เมื่อไม่เป็นที่ตกลงกันก็ออกจากบ้านตามไปกับคณะนักฟ้อนนั้น และหัวหน้านักฟ้อนมีความเอ็นดูก็ยอมยกบุตรีให้ แต่เพราะเหตุที่ทำอะไรไม่เป็นเนื่องจากเคยเป็นอยู่อย่างบุตรเศรษฐี จึงเป็นที่ดูหมิ่นแม้แห่งภริยาของตน ต้องกลายเป็นคนเลี้ยงลูกและเฝ้าเกวียนเป็นต้น ในที่สุดทนต่อถ้อยคำเสียดสีแห่งภริยาของตนไม่ไหว จึงเข้าไปหาหัวหน้านักฟ้อนขอให้สอนวิชาให้อาศัยความตั้งใจและภาคเพียรก็มีความสามารถยิ่งกว่าคนอื่น ทั้งได้ชื่อว่าเป็นบุตรแห่งเศรษฐีก็ยิ่งเป็นที่สนใจของคนดูเป็นพิเศษ บ่ายวันนั้นสุรเสนะได้รับอนุญาตจากท่านบิดา ให้ไปกับสหายบางคน ผู้เคยไปชมหมู่บ้านโกติคามด้วยกัน เพื่อดูการฟ้อนเหล่านั้นและได้ไปอาศัยเตียงซ้อนเตียงของผู้อื่นร่วมยืนดูกับเขาด้วย การเปิดโอกาสแก่สุรเสนะเช่นนี้เป็นความประสงค์ของธนิยะที่ต้องการให้บุตรของตนรู้จักเรียนรู้สิ่งต่างๆกว้างขวางด้วยตนเอง ส่วนธนิยะก็คงคุมการค้าขายอยู่ณขบวนเกวียนซึ่งคงจะเนื่องจากมีคนมาชุมนุมกันมากจึงขายดีผิดปกติ ถึงเวลาจวนเย็นขณะที่ธนิยะสั่งเลิกการค้า สหายสองคนผู้ร่วมเดินทางไปกับสุรเสนะก็วิ่งเข้ามาละล่ำละลักบอกข่าวร้ายเกี่ยวกับบุตรของธนิยะ ว่า ได้มีชายฉกรรจ์ประมาณสิบคนเศษเรียกสุรเสนะให้ลงไปข้างล่างแล้วช่วยกันจับมัดมือพาขึ้นม้ามุ่งหน้าไปยังกรุงไพศาลี ตนมีกำลังน้อยไม่สามารถต้านแรงอย่างไรได้ เมื่อได้สดับข่าวอันมิได้เคยคาดคิดว่า จะเป็นไปได้ดังนั้นธนิยะถึงกับตะลึงนิ่งอึ้งไปเป็นครู่มีแววตาเป็นประกายด้วยความรู้สึกว่าเป็นการข่มเหงน้ำใจกันอย่างรุนแรง จิตใจของนักรบได้มาสู่ธนิยะอีกขณะหนึ่ง ทำให้ฮึดฮัดว่าจะตามไปอาละวาดให้เห็นฝีมือไว้บ้าง ความรักความห่วงใยในบุตรก็ท่วมท้นขึ้นมาผสมทำให้เกิดความโกรธขึ้นเป็นทวีคูณ แต่พอฉุกคิดว่าความโกรธไม่ช่วยให้ประสบความดีงามหรือความสำเร็จใดๆ พุทธศาสนิกชนจะต้องไม่ทำการใดๆโดยใช้ความโกรธเป็นเครื่องมือจึงรีบระงับและเปลี่ยนสีหน้าให้ปกติ ไตร่ตรองหาลู่ทางที่จะแก้ไขเอาสุรเสนะกลับคืนมาให้จงได้ เมื่อระลึกว่าตนยังจะต้องรับผิดชอบต่อหมู่เกวียนและชาวขับเกวียนหลายร้อยคน ก็ทำให้ความคิดสับสนกันหลายประการ ในทางหนึ่งคือเกณฑ์ชายฉกรรจ์ที่ฝึกหัดอาวุธไว้ดีแล้วแยกออกจากหมู่เกวียนไปเตรียมการต่อสู้แย่งชิงสุรเสนะมาให้ได้ และถ้าต้องกลายเป็นโจรปล้นเมืองก่อความพินาศฉิบหายอย่าให้ใครมีความสุขได้ก็อยากทำให้สมแค้น และถ้าคนอย่างธนิยะเป็นศัตรูของไพศาลีแล้วก็จะเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามคนหนึ่ง แต่ความคิดอีกทางหนึ่งก็เกิดขึ้นมาว่าผู้ฉลาดย่อมหาวิธีทำให้เกิดผลดีมากและมีทางเสียน้อยที่สุด ดังนี้ความฮึดฮัดที่จะกลายเป็นเรื่องฆ่าฟันกันนั้นก็ระงับไป ประกอบกับธนิยะเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว เรื่องที่บุตรของตนถูกช่วงชิงไปนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว การจะนำหมู่ชนที่เหลือมาร่วมต่อสู้ล้มตายเพื่อตนและบุตรของตนนั้นดูเป็นการตีราคาชีวิตบุตรของตนเท่านั้นว่าสูงยิ่ง แต่ชีวิตของคนอื่นไม่สำคัญอะไร อาจสละเพื่อแลกเปลี่ยนกับบุตรของตนได้ ชาวขับเกวียนเหล่านั้นมิได้มีบุตรมีภรรยาหรือมารดาผู้ห่วงใยคอยฟังข่าวอยู่เบื้องหลังดอกหรือ บุคคลเหล่านั้นจะรู้สึกอย่างไรว่าบุตรของตนสามีของตนหรือญาติพี่น้องของตนต้องเสียสละชีวิตเพื่อแลกชีวิตบุตรของนายกองเกวียนแต่เพียงผู้เดียว เรื่องส่วนตัวจะต้องเป็นเรื่องส่วนตัวจะเอาเปรียบให้ผู้อื่น มาเสียสละแทนตนนั้นหาใช่วิสัยของผู้มีธรรมไม่ เมื่อตัดสินใจดังนั้นธนิยะก็สั่งเรียกประชุมชาวขับเกวียนทั้งปวงโดยด่วน ซึ่งต่างก็รีบมาฟังคำสั่งของธนิยะด้วยใจอันเร่าร้อนในข่าวเกี่ยวกับสุรเสนะ ธนิยะได้ยืนขึ้นบนเกวียนของตน กล่าวกับคนขับเกวียนทั้งหลายว่า ข้าพระเจ้าเชิญท่านมาประชุมณบัดนี้เพื่อจะแจ้งข่าวเกี่ยวกับสุรเสนะถูกลักพาตัวไป ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าผู้ลักพาตัวนั้นคือทหารของไพศาลี ท่านผู้เจริญทั้งหลายเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของข้าพเจ้าเป็นเรื่องที่จะต้องการกันด้วยความคิดหรือด้วยชีวิตก็สุดแต่ความเหมาะสมแห่งเหตุการณ์จะเป็นไป ข้าพเจ้ามิใช่คนที่เห็นแก่ตัว พอที่จะฉุดรั้งท่านทั้งหลายให้มาร่วมเสียสละเพื่อบุตรที่รักของข้าพเจ้า เพราะการเสียสละดังกล่าวอาจจะต้องถึงกับชีวิต ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอให้ติมพรุ เป็นนายกองเกวียนคุมขบวนรับผิดชอบแทนข้าพเจ้าในการซื้อขายและทรัพย์สินทั้งปวง ข้าพเจ้า จะไปทำงานแต่ลำพัง ขบวนเกวียนจงเคลื่อนไปตามปกติซื้อขายไปตามวิสัยของคนค้าส่วนตัวข้าพเจ้าถ้ามีชีวิตรอดก็จะกลับมาสมทบด้วย ถ้าล้มหายตายจากไปก็ขอให้ถือเสมือนหนึ่งว่า เพื่อนที่รักคนหนึ่งของท่านทั้งหลายได้ลาไปแล้วอย่างไม่คืนมาอีกขอให้ท่านทั้งหลายจงปองดองกันด้วยดี และอย่าดำเนินชีวิตด้วยความชั่วหรือความพยาบาทใดๆจงดำเนินตามหลักธรรมที่ชาวเราได้ปฏิบัติกันมาเป็นประจำนั้นเถิด มีเสียงอื้ออึงสับสนขึ้นมาในหมู่ชาวขับเกวียนทั้งหลายจนไม่รู้ว่าใครพูดอะไรต่ออะไรบ้าง ในที่สุดก็มีชายคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนเกวียนอีกคันหนึ่งตะโกนและโบกมือให้คนทั้งหลายหยุดฟังคำพูดของตน สหายชาวขับเกวียนทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า ถ้าปฏิบัติตามความเห็นของนายกองเกวียนแล้วเราทั้งหลายจะอยู่ดูหน้าคนอื่นๆอย่างไรได้ เมื่อถึงคราวสุขเราสุขด้วย และเมื่อถึงคราวทุกข์เรากลับจะตีตนออกห่างไม่ช่วยเหลือกันปล่อยให้นายของเราตายแต่คนเดียว สหายทั้งหลาย ชายคนนั้นตะโกนด้วยเสียงอันดังสั่นเครือเหมือนหนึ่งจะร้องไห้ ใครเป็นคนเห็นแก่ตัวก็เชิญคุมเกวียนต่อไป ข้าพเจ้าคนหนึ่งละจะยอมมอบชีวิตแก่ท่านผู้มีพระคุณของเรา เสียงโห่ร้องทั้งน้ำตาสนับสนุนชายคนนั้นดังขึ้น ทุกคนตะโกนไม่ยอมแยกกับธนิยะเป็นตายอย่างไรก็จะขอร่วมทางไปด้วย สหายทั้งหลายชายผู้ยืนอยู่บนเกวียนพูดต่อไป มิใช่นายของเราคนนี้ดอกหรือ ที่ถือเราเสมือนญาติหรือเพื่อนฝูง ฝึกสอนวิชาอาวุธให้จนคุ้มครองตัวได้ มิใช่นายคนนี้ของเราดอกหรือที่สอนให้ตั้งตัวได้ ไม่เป็นนักเลงสุราหรือนักเลงการพนันอันจะพาล่มจมตั้งตัวไม่ติด มีหัวหน้าคนไหนบ้างที่สละความสุขเพื่อผู้อยู่ใต้ปกครองเอาใจใส่ดูแลและไม่เอาเปรียบแม้ในยามที่ลูกของท่านเองกำลังถูกศัตรูพาตัวไป เสียงโห่ร้องชูมือเป็นประหนึ่งหมู่บ้านนาทิกคามจะถล่ม ทำให้ผู้คนแตกตื่นกันมิใช่น้อย ฝ่ายธนิยะได้ประจักษ์น้ำใจของชาวขับเกวียนทั้งหลายก็ตื้นตันยังบอกไม่ถูกยิ่งรู้สึกว่าคนทั้งหลายเต็มใจเสียสละเพื่อตนก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกรับผิดชอบต่อชีวิตของคนเหล่านั้นมากขึ้น จึงพยายามใช้ความสุขุมรอบคอบอ่านเหตุการณ์เฉพาะหน้าและตัดสินใจสั่งเคลื่อนขบวนแต่เพลานั้นโดยไม่ได้ให้เหตุผลว่าจะจัดทำอย่างไรต่อไป ชาวเกวียนทั้งหลายผู้มีความเชื่อมั่น ในความรู้ความสามารถของธนิยะก็รีบปฏิบัติตามโดยด่วนแต่ในใจนั้นเป็นห่วงสุรเสนะและเพิ่มความเห็นอกเห็นใจจงรักภักดีในธนิยะนายกองเกวียนของตนยิ่งขึ้น ติมพรุขับม้ามาที่ธนิยะขอร้องว่าขณะมีความจำเป็นรีบด่วนเช่นนี้ตนใคร่ขอให้ธนิยะ ขอขับม้านำกองป้องกันซึ่งมีม้าและอาวุธครบมือล่วงหน้าไปก่อนมอบให้ใครคุมขบวนเกวียนตามไปทีหลังเพราะถ้าขืนรอเกวียนอยู่ก็จะช้าเสียการ แต่ธนิยะคงปฏิเสธและไม่ยอมให้กองม้าล่วงหน้าไป คงนั่งขับเกวียนมุ่งสู่กรุงไพศาลีอย่างเต็มไปด้วยการใช้ความคิด ปล่อยให้ติมพรุชักม้ากลับไปหลังขบวนด้วยความกระวนกระวายใจ เมื่อได้พยายามอ่านเหตุการณ์และความมุ่งหมายในการจับตัวสุรเสนะของทหารชาวเมืองไพศาลีแล้วก็พอจะเข้าใจเรื่องขึ้นมาบ้างอย่างแน่ใจ เพราะธนิยะเป็นนักรบและเคยผ่านไพศาลีบ่อยครั้งจึงชำนาญภูมิประเทศเหตุการณ์ตลอดจนรู้จักบุคคลผู้เป็นกำลังทางทหารของไพศาลีเป็นอย่างดี ขณะนั้นตะวันตกแล้วความมืดค่อยแผ่คลุมไปทั่วบริเวณแต่ขบวนเกวียนยังคงมุ่งหน้าสู่กรุงไพศาลีอยู่เรื่อยๆ ในไม่ช้าก็ผ่านริมป่ามะม่วงของนางอัมพปาลี ซึ่งขนานกับป่ามหาวัน อันเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมศาสดา ถัดจากนั้นไม่ไกลนักก็จะถึงประตูเมืองไพศาลีซึ่งในยามวิกาลเช่นนี้ก็ปิดสนิทมีทหารเฝ้าอย่างเข้มแข็ง ธนิยะสั่งหยุดขบวนเกวียนในที่ใกล้ป่ามะม่วงนั้นพร้อมทั้งสั่งให้จัดขบวนเป็นพิเศษมีกองคุมตรวจตาอย่างเข้มแข็ง เมื่อจัดเรียบร้อยแล้วจึงให้หุงหาอาหารบริโภคกันแม้จะผิดเวลาไปบ้าง แต่ก็ดูเหมือนชาวขับเกวียนจะตื่นเต้นต่อเหตุการณ์จนลืมความหิวไปชั่วขณะ ครั้นแล้ว ก็มีคำสั่งให้พักผ่อนหลับนอนตามปกติ ห้ามมิให้ผู้ใดออกนอกบริเวณขบวนเกวียนถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นให้คอยฟังคำสั่งก่อน ธนิยะได้เรียกติมพุมาสั่งความหลายประการ คันได้เวลาประมาณกึ่งมัชฌิมยามธนิยะแต่งตัวรัดกุมอย่างนักรบก็ออกจากขบวนเกวียนพร้อมด้วยชายหนุ่มหลายคนซึ่งเตรียมแบกหามเครื่องใช้บางอย่าง มีไม้ไผ่ลำยาวสี่ลำ ลูกบันไดเชือก และไม้ขันชะเนาะเป็นต้น เดินหายเข้าไปในท่ามกลางความมืดแห่งราตรี เมื่อได้เดินเลาะเลียบไปตามกำแพงเมือง อ้อมไปยังทิศทางที่ได้กำหนดไว้อันอยู่ห่างจากประตูเมืองและเป็นทางที่ใกล้บ้านของคนคนหนึ่งซึ่งหมายใจไว้ว่าจะไปทำอะไร แล้วก็สั่งให้ชายหนุ่มเหล่านั้น จัดเครื่องใช้ที่เตรียมมา อันประกอบกันเข้าเป็นบันไดยาวพาดปีนสู่กำแพงเมืองซึ่งสูงชัน และนำบันไดอีกอันหนึ่งทอดลงไปสู่เบื้องล่าง มีคนคอยคุมทั้งสองด้าน เสร็จแล้วธนิยะก็ขึ้นสู่บันไดนั้นแล้วปีนลงไปในเมือง พร้อมทั้งนำชายหนุ่มที่แต่งตัวรัดกุม ผูกสอดอาวุธซ่อนไว้ในกายเป็นอันดีติดตามไปด้วยห้าคน ด้านหลังของบ้านใหญ่โตเป็นเรือนยอดกว้างขวางที่กำหนดหมายไว้นั้นติดกับกำแพงเมืองจึงไม่ได้มีการระแวดระวังแต่อย่างไร ส่วนเบื้องหน้ามีทหารยามเรียงรายตามประทีปสว่างอยู่ธนิยะแจกสิ่งสิ่งหนึ่งแก่ชายหนุ่มทุกๆคน ให้เคี้ยวกินและตัวเองก็เคี้ยวกินด้วย เสร็จแล้วจึงได้สำรวจทิศทางลม และได้นำไม้สีไฟซึ่งเตรียมไปพร้อมกันนั้น สีไฟติดเข้าที่ชุดแล้วก่อกองไฟกองน้อยๆโรยผงบางชนิดลงไปในกองไฟให้ควันลอยไปทางบริเวณบ้านนั้น คอยที่อยู่นานพอสมควรแล้วก็ดับไป ชวนชายหนุ่มทั้งหลายเดินเข้าไปในบ้านนั้นอย่างองอาจ เมื่อได้ขึ้นบันไดด้านหลังของเรือนยอดแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนั้นห้องนี้ตามใจชอบ เวลาต้นปัจฉิมยามแห่งราตรีธนิยะพร้อมด้วยชายหนุ่มห้าคนก็ออกจากบ้านและชายหนุ่มสองในห้าคนนั้น ได้ช่วยกันอุ้มเด็กคนหนึ่งผู้หลับหรือสลบอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาด้วย เมื่อได้ปีนขึ้นบันไดข้ามกำแพงเมืองและรื้อบันไดเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว ก็พากันเดินกลับมาสู่ขบวนเกวียน ติมพลุซึ่งนอนไม่หลับเฝ้าคอยอยู่ก็ออกมารับเมื่อได้ฟังคำสั่งของธนิยะบางประการแล้วจึงรีบนำเด็กหนุ่มที่หลับและมีผู้หามมานั้นเข้าไปไว้ในเกวียนกลางขบวนและได้จัดยามเฝ้าไว้อย่างกวดขัน ธนิยะ ก้าวขึ้นสู่เกวียนของตนอย่างโล่งใจที่สิ่งทั้งหลายอันตนทำได้ตามที่กำหนดไว้ทุกประการ แต่เมื่อรำลึกถึงสุรเสนะบุตรผู้เป็นที่รักก็ไม่วายรันทดใจ แม้ราตรีจะมืดมัวมองไม่เห็นเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มของตนซึ่งวางอยู่บนเกวียน แต่ใจก็รู้อยู่ว่าสิ่งเหล่านั้นวางอยู่ตรงไหน รำพึงไปถึงว่าสุรเสนะเป็นเด็กกำพร้ามารดา เป็นถึงบุตรของผู้ที่ควรครองประเทศ แต่ต้องมาพเนจรเป็นคนค้าต่อสู้กับลมแดดและป่าดงพงไพร ประกอบกับเป็นเด็กที่อ่อนน้อมละมุนละไมเคารพเชื่อฟังบิดารู้จักถนอมน้ำใจมิให้ขุ่นเคืองมีอะไรที่รับใช้ได้ก็รีบขนขวายจัดทำมิต้องรอให้สั่ง หน้าตาผิวพรรณก็งดงามมีลักษณะสมเป็นผู้สืบสกุลแห่งกษัตริย์ธนิยะคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ก็ถอนใจ เป็นห่วงไปว่าป่านนี้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ยิ่งนึกถึงเหตุการณ์บางครั้งที่ตนนั่งให้สุรเสนะนอนพาดศีรษะมาบนตัก พางลูบผมบุตรน้อยด้วยความเอ็นดูตามประสาบิดากับบุตรผู้เห็นกันอยู่เพียงสองคนในโลกธนิยะก็กระสับกระส่ายหนักขึ้น แต่ครั้นแล้วด้วยวิสัยผู้ที่ได้รับการอบรมมาดี ให้มีหลักธรรมประจำจิตธนิยะก็รำลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สอนให้เห็นชีวิตเหมือนความฝัน จะเป็นเรื่องดีหรือร้ายก็ตามพอผ่านพ้นเป็นอดีตไปก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่เป็นชิ้นเป็นอันจริงจัง นอกจากจะย้อนไปนึกทบทวนเล่นเท่านั้น อารมณ์ที่ร่าเริงที่สุดหรือทุกข์ระทมที่สุดซึ่งคนทั้งหลายนึกว่าเป็นของจริงแท้แน่นอนเฉพาะหน้านั้นพอผ่านพ้นไปแล้วก็ไม่มีค่าอะไรยิ่งไปกว่าความฝันเลย ถ้าย่อชีวิตร้อยปีให้เหลือเพียงวันเดียว การที่คนเกิดมาเติบโตเป็นหนุ่มสาวมีสามีภรรยาบุตรธิดาแล้วก็แก่เฒ่าและในที่สุดก็ตายจากกันไปนั้นดูก็ไม่มีอะไรกับสิ่งซ้ำๆซากๆที่วนเวียนเป็นรุ่นๆอยู่ทุกๆวันเหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกไป แล้วก็ขึ้นมาอีกแล้วก็ตกไป ถ้าอดีตเป็นของเหลวไหลปัจจุบันซึ่งกำลังจะกลายเป็นอดีตก็จะถึงความเป็นของไม่จีรังยั่งยืนไป แม้อนาคตซึ่งกลายมาเป็นปัจจุบัน แล้วจะกลายไปเป็นอดีต ก็คงเช่นเดียวกัน พอนึกมาถึงอย่างนี้ธนิยะก็คลายความกังวล รู้สึกว่ามีใจปลอดโปร่งและหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เวลารุ่งเช้าได้มีการโกลาหลภายในบ้านของภีมเสนะแม่ทัพและผู้เป็นประธานการสอดแนมทั้งปวงของแคว้นวัชชีรองจากสีหเสนาบดี ภีมเสนะเป็นผู้กำหนดแผนการทั้งหลายเสนอให้เสนาบดีทราบและมีจาระบุรุษอยู่ทั่วทุกแคว้นใกล้เคียง รู้ความเคลื่อนไหวของพ่อค้าและทหารซึ่งจะเดินทางหรือกำลังเดินทางไปมาผ่านแคว้นนั้นแคว้นนี้เป็นอย่างดี ภีมเสนะรู้จนกระทั่งว่าธนิยะเป็นเพื่อนของจันทยนะมหาอมาตย์แห่งแคว้นมัคคต และเป็นพ่อค้าเกวียนที่มีความรู้ความฉลาดและระแวงว่าอาจเป็นไส้ศึกให้แคว้นมคธได้ จึงสั่งให้คนส่งข่าวความเคลื่อนไหวขบวนเกวียนเป็นระยะระยะ ในครั้งหลังเมื่อทราบว่ามาถึงนาทิกคามแล้วจึงได้ส่งทหารไปจับตัวสุรเสนะผู้เป็นบุตรของธนิยะมาขังไว้ในที่แห่งหนึ่ง เพื่อสอบถามและขู่ให้บอกความจริงเกี่ยวกับแคว้นมคธ อีกประการหนึ่งก็คือก็จะได้เป็นเครื่องประกันมิให้ธนิยะก่อการใดๆอันเป็นภัยแก่วัชชีด้วยเป็นห่วงว่าบุตรที่ถูกจับจะเป็นอันตราย ในหัวค่ำที่ล่วงมาแล้ว ภีมเสนะยังสนทนากับภรรยาอย่างร่าเริงถึงความสำเร็จในการจับกุมสุรเสนะผู้เป็นบุตรของธนิยะมาได้ โดยไม่เสียทหารและไม่มีใครกล้าขัดขวาง ภริยาของภีมเสนะก็พลอยชื่นชมในความรอบคอบและความสามารถของสามีไปด้วย แต่ครั้นถึงเวลาเช้ากลับปรากฏว่าบุตรชายอันเป็นที่รักของตนได้หายไปอย่างไม่มีร่องรอยใดๆก็เกิดความตื่นเต้นตกใจสั่งให้ค้นกันทั่วบ้านและบริเวณใกล้เคียง เมื่อติดตามค้นหาอย่างไรก็ไม่พบต้นสายปลายเหตุ เมื่อติดตามค้นหาอย่างไรก็ไม่พบจนสายเช่นนั้นภรรยาของพิมมเสนะก็ร้องไห้ฟูมฟายรำพันถึงบุตรพร้อมกับเร่งสามีให้รีบติดตามมาให้ได้ พิมมเสนะก็นึกไม่เห็นว่าบุตรชายของตนจะหายไปที่ไหนได้ ยิ่งพูดถึงว่าจะมีใครมาลักพาตัวไปก็คงจะต้องอยู่ในกรุงไพศาลีนี้เอง คนภายนอกหามีโอกาสเข้ามาได้ไม่ เพราะได้สั่งกวดขันเฝ้ายามกันทุกประตู มิได้ประมาทแม้ทหารยามที่เฝ้าหน้าเคหสถานของตนก็มิได้เห็นผู้คนแปลกหน้าเข้ามา จึงเป็นอันจนใจและรู้สึกมืดมน มิรู้ว่าจะทำประการไร ยิ่งเห็นภรรยาคร่ำครวญรบเร้าหนักเข้าก็กลัดกุ้มนัก ยืนกอดอกเดินไปมาอยู่ในบ้านแล้วก็นั่งลง ครู่หนึ่งก็ผุดลุกขึ้นอีกเล่า นานๆทีจะมีนายทหารเข้ามาและแต่ละคนที่เข้ามานั้นก็บอกแต่ว่าเที่ยวถามสืบดูทั่วแล้วไม่ได้ร่องรอยอะไรเลย กล่าวถึงเหตุการณ์ทางกองเกวียน เมื่อรุ่งสว่าง และขณะที่ชาวเกวียนทั้งหลายกำลังหุงหาอาหารอยู่นั้นธนิยะได้เดินไปที่เกวียนกลางขบวนอันได้คุมตัวลูกของภีมเสนะไว้ พอดีกับเด็กหนุ่มตื่นลืมตาขึ้นเห็นตนมานอนอยู่ในเกวียนก็แปลกใจธนิยะจึงกล่าวว่า ดูก่อนมานพ ฉันต้องขออภัยที่นำเธอมาไว้ที่นี้ แต่ขอให้ความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเธอจะมิได้รับอันตรายใดๆและจะได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง ตลอดเวลาที่พักอยู่ในตลอดเวลาที่พักอยู่ณที่นี้ เธอคงทราบแล้วว่าบิดาของเธอได้พรากลูกชายของฉันผู้เป็นพ่อค้า ไม่เกี่ยวข้องกับการบ้านการเมืองหรือการทหารของแคว้นใดๆฉันเป็นคนชังสงครามและสนับสนุนสันติ แต่บิดาของเธอก็พยายามดึงฉันให้เข้าไปเกี่ยวข้องจนได้ ทั้งยังพรากลูกชายอันเป็นที่รักไปอย่างใจเย็นมิได้นึกว่าฉันผู้เป็นบิดาจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ดูก่อนมานพถ้าเป็นสมัยก่อนที่มือของฉันยังต้องการให้โลหิตแปดเปื้อน การตอบแทนด้วยความพยาบาทมากมาย ก็คงเกิดขึ้นอย่างน้อยในขณะที่ฉันเข้าไปถึงบ้านของเธอได้ ชีวิตหลายคนก็คงพลีแก่ความพยาบาทอาฆาตนั้น แต่ฉันต้องการเพียงสอนบิดาของเธอให้รู้ว่า ความรักลูกนี้ คนธรรมดาทุกคนเขามีความรู้สึกกันอย่างไร แล้วนำใจของผู้อื่น มาเปรียบเทียบกับใจของตนดูบ้าง กับอีกประการหนึ่งฉันต้องการที่จะให้เธอมาเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยแห่งลูกชายของฉัน หรือเพื่อแลกเปลี่ยนกันก็ได้ ดูก่อนมานพฉันจะดำเนินการในวันนี้ บางทีเธออาจจะได้กลับแต่เวลาที่ประตูเมืองยังไม่ทันเปิด ครั้นแล้วธนิยะก็เดินกลับสู่เกวียนของตนปล่อยให้มานพนั้น นั่งอยู่ในเกวียนด้วยความคิดต่างๆมีชายหนุ่มร่างกำยำไม่น้อยกว่าสี่คนคอยควบคุมอยู่อย่างเคร่งขรึมตลอดเวลา
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือรายการธรรมชีตะ ดำเนินรายการโดยพระเสถียรพงศ์พีระพัตโต และต่อจากนี้ไปเป็นบรรยากาศที่ญาติธรรมกำลังรับอาหารในแต่ละวัน โดยหลวงพ่อวีระศีลโชโต ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง